รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมอำเภอชัย สี่ การแข่ง กองได้จัดทำถ้วยรางวัลคะแนนรวมการแข่งขันเพื่อมอบให้แก่อำเภอที่
ไอ้ถิ่นเยอะดูในอำเภอเป็นหลัก
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่อำเภอวิเศษชัยชาญ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ รางวัล รางวัลชมเชยอำเภอไชโยขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ รางวัลชมเชย รางวัลชมเชยอำเภอแสวงหาขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอแสวงหาครับ ครับขอกราบเรียนเชิญ ผู้ได้รับใบประกาศและถ้วยรางวัลร่วมถ่าย